ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
โปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างคะแต่ละคนได้ร่วมร้องเพลงอะไรกันบ้าง
ครับของผมเพลงลั่นทมครับผม
ของผมเป็นเพลง Yours Ever ครับผม
แล้วของผมเป็นเพลงไม่เป็นรองครับ
แต่ละคนตีความออกมาอะไรยังไงบ้าง
ครับผมก็สำหรับผมเนี่ยคือเพลงลั่นทมจริงๆมันแบบว่าออกแนวเศร้าๆหน่อยเนาะแล้วก็ตอนนี้เราฟังเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับผมตอนนี้ผมฟังแล้วก็อยากจะ reimagine ใหม่ให้มันเป็นเพลงที่ดูไม่เศร้าจนเกินไปแล้วก็มันฟังชิลๆสบายๆได้แต่ว่าอยากให้เพลงนี้อยู่เป็นเพื่อนคนเศร้ามากกว่า
ส่วนในของผมนะครับผมเพลง Yours Ever เป็นเพลงของคนข้างรัก ในผมตีความเป็นแบบนั้นผมก็เลยอยากเพิ่มความเซ็กซี่เข้าไปหน่อยก็เลย เพิ่มกลิ่นความ R&B ความเซ็กซี่เข้าไปในนั้นเพื่อที่แบบว่าคนฟังแล้วจะได้รู้สึก มีความ ละมุนขึ้นจั๊กจี้ขึ้นนิดนึง
จะกระจี
ประมาณนั้น
ครับส่วนของผมช่วงนี้ผมอินเรื่องแบบ sound design และ production เป็นส่วนใหญ่ครับแล้วก็ ผมอยากแบบ เหมือนเป็นการจินตนาการว่าถ้าสมมติว่าอัดผ่านอุปกรณ์ที่อยู่ในห้องคุณตา หรือแบบอุปกรณ์เก่าๆที่มันใช้มาเยอะแล้วและคุณภาพมันลด มันเสียไปอะครับผมก็อยากลองแบบทำเวอร์ชันนั้นดูอะครับแล้วมันก็ออกมาอย่างที่ผมตั้งใจ
อีกตอนที่แบบ
ค่ะ การทำเพลงอะไรอย่างเงี้ย imagine อะไรต่างๆทำเพลงจริงๆอะไรมันยากง่ายกว่ากันใน การทำงาน
อืม ความยากง่ายผมว่า สิ่งที่ยากสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าด้วยความที่ต้นฉบับเขาทำไว้ดีมากๆแล้วแล้วก็เหมือนเขาคิดว่าคนดูน่าจะติดภาพเพลงนั้นๆไปแล้วเลยผมก็สิ่งที่ยากคือทำยังไงให้เป็นเวอร์ชันเราโดยที่ยังคงความแบบว่าคุณภาพของต้นฉบับไว้อยู่ด้วย
จริง
คีปวิญญาณของต้นฉบับใช่อันนั้นคือสิ่งที่ยาก
ใช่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 
เห็นด้วยครับตอนนี้ เป็นคำตอบที่คนเดียวตอบได้เลยหมดเลย
แล้วกับวง COCKTAIL มีอิทธิพลมีสไตล์อะไรกับพวกเราทุกคนบ้างว่าคนละแนวเลยเนาะเพลงที่เรา ร้องของเราอยู่แล้วอะ
COCKTAIL ถือเป็นวงที่น่าจะพวกเราฟังกันตั้งแต่เด็กๆเลย อะไรอย่างนั้นแล้วก็มันเป็น inspire ให้ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่พวกผมนะเป็นคนไทยทั้งประเทศ แล้วก็แบบมัน represent ความ อารมณ์ทุกๆอิริยาบถอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมเชื่อว่า มันทำให้ หลายๆหลายๆอย่างมันออกมา ทำให้ผมอยากทำเพลงของเขาอะไรเงี้ยในแบบของผมเองประมาณนั้น
ผมก็ แต่ของผมเนี่ยผมแบบว่า ผมเริ่มตีกลองเพลงแรกก็เพลง COCKTAIL เลยครับเพลงคุกเข่าเลยครับก็แล้วก็ได้เล่นวงครั้งแรกกับเพื่อนๆในมหาลัยเจอครั้งแรกก็เพลงคุกเข่าอีกก็รู้สึกว่าเออแบบเราฟังเพลง COCKTAIL มาตลอดแล้วก็เหมือนได้โตไปกับพี่ๆอะไรเงี้ยครับ
โอ้ ของผม
คุณแม่ฟัง
มีเพลงหนึ่งนะครับผมจำ คือมันผมจำชื่อเพลงไม่ได้เพราะชื่อมันยาวมากครับแต่มันแบบร้องแบบบานาน่าหนึ่งในงานบานาน่าน่าน่าคือเพลงนั้นนะครับมัน เขา เหมือนดีไซน์ เครื่องดนตรีต่างๆให้มันแบบคุ้มมากๆให้มันแบบสว่างมากๆครับแล้วเป็นครั้งแรกที่ผมแบบตอนเด็กอะครับเป็นครั้งแรกที่ฟังและสังเกตในเรื่องของ sound design ที่มันช่วยนำพาอารมณ์ของคนฟังตามไปกับนักแบบสิ่งที่เขากำลังร้องอะ
ตอนที่ถูกชวนมาร่วมโปรเจกต์นี้คือ say yes เลยไหมคะตอนแรก
โอ้ย เอาเลยครับ เพราะว่าแบบส่วนตัวชอบรู้สึกว่า
จริง
ด้วยความที่เราเป็นแบบว่าเป็น frontman ทั้งสามคนเลยพอมันมีงานเบื้องหลังเข้ามาแล้วก็เหมือนได้มีร่วมงานกับทาง Apple กับพี่ COCKTAIL อีกก็ตอบตกลงทันทีเลย
ในเรื่องของการทำเพลงเก่าอะลูกหลานเห็นวงการ T-pop เอาเพลงเก่าๆยุค90 2000มาทำเนี่ยมองว่ามันเป็นเทรนด์หรือว่ามีความน่าสนใจอะไรยังไงกับวงการไหมคะการ เขาก็เพลงเก่าๆเพลงอะไรพวกนี้
ผมว่าเพลงเก่าๆเวลาทั้งตัวเนื้อหรือว่าทั้งตัวดนตรีเขาจะมีเสน่ห์ในช่วงเวลาของเขาอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าในเนื้อเพลงเนี่ยอย่างเช่นวงผมเนี่ยเพลงหัวไหล่ตูดเนี่ยก็คือที่เอามาเนี่ยมันก็แบบเป็นช่วง2000อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแบบก็รู้สึกว่ามันมี ลูกเล่นอะไรต่างๆไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ภาษามันสวยอ่ะ
อืมอืม
อ่ะภาษาสวย
ภาษาสวยอ่ะ
ภาษาสวย
ใช่ครับ
ความเป็นคนรุ่นใหม่ของเรามันมีปัญหาอะไรบ้างไหมที่ทำให้เกี่ยวกับแบบ
เอ้ยเอาคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่
ว่าการถ่ายทอด
คนรุ่นใหม่ ตายแล้ว
ผมก็เริ่มแก่แล้วนะพี่
โอ้ยไอ้นิว
น่าน่าน่า no bro no no bro
ขอจับมาทางขวา
No no no
no bro no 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 no.
ก่อน
ยังเป็นคนรุ่นใหม่อยู่
โอเคครับทำไมนะครับคนรุ่นใหม่ทำไมนะครับ
ไหมก็แบบว่าที่นั่นลืมเลย ที่แบบว่า ต้องเรียนรู้อะไรเก่าๆที่จะถ่ายทอด
อ่ะพี่จ๋าว่าไงพี่ โยนเลย
ขออีกรอบนะครับคนรุ่นใหม่แล้วนะครับ
คนรุ่นใหม่มันแบบว่ามีปัญหาอะไรไหมที่แบบว่า
ก็เพลงเก่า
ถ่ายทอด
อ๋อ ผมว่า ไม่มีนะครับผมรู้สึกว่าด้วยความที่ คนรุ่นไม่ใช่คนรุ่นเก่าหรอกว่าคนที่เขาสร้างผลงานสมัยก่อนเนี่ยเขา มีภาษาที่สละสะสวยอยู่แล้วอะเราแค่นำเสนอมันออกมาในรูปแบบเราซึ่งผมคิดว่าแต่ละคนก็มีสไตล์เป็นของตัวเองที่สามารถ merge กันออกมาได้ง่าย
กลัวความคาดหวัง
กลัว
กลัวกลัวเหมือนกัน
กลัวเหมือนกัน
แต่พยายามไม่คาดหวังเพราะว่าเรารู้สึกว่า สำหรับโปรเจกต์นี้ใช่ไหมฮะเพราะว่าเรารู้สึกว่าอย่างที่บอกว่า พี่โอมอ่ะกับพี่ๆวง COCKTAIL อ่ะเขาทำออกมาได้ดีมากๆอยู่แล้ว เนาะเรารู้สึกว่าเขาทำออกมาได้แบบ perfect มากๆอยู่แล้วอะครับเราแค่เอามาลองทำให้มันเป็น ในแบบฉบับของเราเอง ของพวกเราเองใช่ครับก็เลย คาดหวังแต่ไม่คาดหวัง คนนี้ดีกว่าประมาณนั้น
นะ
มีโอกาสได้ฟังของเพื่อนๆอะไรอย่างนี้กันเราทุกคนหรือยังเอ่ย
ฟังกันหมดแล้วเนาะฟัง
ฟังแล้วครับฟังเมื่อเช้าครับเพิ่งปล่อยเมื่อเช้าผมก็ไล่ฟังหมดเลย
เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ผมว่าแต่ละคนก็สไตล์ชัดเจนมากๆนะครับ
มีสไตล์ของตัวเองครับแต่ละคน
ครับ
สุดๆเลยครับผม
แต่ปกติได้มีโอกาสเห็นที่บนเวทีคือเขาแชร์ไอเดียกันเรื่องเบื้องหลังกันค่อนข้าง detail มากเลยเนาะปกติได้มีโอกาสคุย detail กันทำงานเบื้องหลังกันไหม
ผมว่าไม่ก็จริง ๆ เราก็ไม่ได้คุยเหมือนต่างคนต่างแยกไปทำกันเองใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยมาแบบเวลามีเวิร์กช็อปหรือแบบการรวมตัวกับ Apple Music อะครับก็ค่อยมาแชร์กันว่าแบบเฮ้ยผ่านอันนี้มาแล้วมันแบบมันไม่ได้หรือมันได้หรือแบบ
ใช่
ก็ค่อยแชร์ตอนมารวมตัวกันอะไรเงี้ย
จริงๆผมเชื่อว่าน่าจะทุกคนน่าจะได้ฟังพร้อมกันเมื่อเช้านี้เลย
ได้
ใช่ปะ
ใช่พี่
ใช่ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
ให้ตอนปล่อยแล้วฝากแบบพวกเราทั้งสามคนแล้วยังมีแบบศิลปินคนอื่นๆเนาะกับเพลงกับโปรเจกต์นี้
มีอยู่เลยฮะ
พี่สั่งเลยแล้วกัน
เย็บ
พี่ใหญ่สุดเลยพี่ใหญ่สุดฟังหน่อย
ผมก็สำหรับโปรเจกต์ OursEver นะครับผมที่มา Tribute to COCKTAIL นะครับก็จริงๆอ่ะนอกจากพวกเราแล้วก็ยังมีพี่ๆศิลปินคนอื่น แล้วก็มีน้องๆศิลปินคนอื่นด้วยนะครับผมที่ Reimage เพลงของพี่ๆ COCKTAIL นะครับผมก็ รับรองได้ว่าใครได้ฟังก็จะแบบว่าเข้าไปอยู่ในโลกของดนตรีที่พวกเราตั้งใจอย่างแน่นอนครับผมก็ฝากอัลบั้มนี้ด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ตามด้วยครับ
ฝากคนรุ่นใหม่
ฝากคุณรุ่นใหม่ด้วย
ฝากคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก
คำนิ่งก็นี้ ขอบคุณค่ะ ต้องนี้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะโอเคเสร็จแล้วค่ะนะหนึ่งสอง
ขอตอบไปก็มีหนึ่งสองสาม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ